สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะไลฟ์สดนี้นะคะ ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะคะ วันนั้นเปิ้ลมาไลฟ์สดนะคะไมค์อาจจะไม่ค่อยดีนะคะ เปิ้ลก็เลย ปิดคลิปไปไวนิดนึงนะคะสำหรับวันนั้นนะ วันนี้นะคะมาพบกันนะคะ วันหยุดนะคะพี่ๆค่ะใครที่เข้ามาชมไลฟ์สดนี้แล้วนะคะ เปิ้ลฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้นะคะมากันจัดเต็มเลยนะคะสำหรับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นนะคะ หรือว่ารถสวยๆนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หนูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะวันนี้นะคะจะพามาชมนะคะ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ หรือว่ารถกระบะนะคะของ V88 ค่ะสาขาลาดบัวหลวงนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากชมรถรุ่นไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเปิ้ลได้นะคะ วันนี้นะคะมากันในวันหยุดเลยนะคะ พี่ๆค่ะท่านใดที่ได้หยุดกันบ้างนะคะสำหรับวันเสาร์แรกของเดือนมีนาคมนี้นะคะ V88 ค่ะไม่หยุดนะคะพี่ๆค่ะไม่หยุดนะเข้ามาชมรถกันได้นะคะ วันนี้มาเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นบางทีแดดร้อนนะคะ แสงไม่ค่อยสวยนะคะ หนูเลยเปลี่ยนเวลามานะคะ เป็นไลฟ์สดในช่วงของ 10 โมงเช้านะคะ วันนี้นะ เป็นช่วงวันหยุดด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูขอแชร์แป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หนูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่มองหารถยนต์มือสองอยู่นะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเปิ้ลได้นะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตแชร์แป๊บนึงนะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวหนูจะพาไปชมนะคะ วันนี้นะคะจะเปิดตัวนะคะ คันแรกของเรานะคะ จะเป็นรถเก๋งคันด้านหลังของเปิ้ลนี้เลยนะคะ เป็น โตโยต้า แคมรี่ นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากชมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถกระบะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคปตอนเดียวนะคะ ตู้ทึบตู้เย็นตู้แห้งนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาชมนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เดินทางไปไหนนะคะ ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดที่ไม่ได้หยุดนะคะ แต่อาจจะมาชมไลฟ์สดนี้ย้อนหลังนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ สู้ๆในวันทำงานนะคะ เหมือนเรา V88 ค่ะนะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ พี่ๆค่ะใครที่จะมาหาพวกเรานะคะ มาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดต่างๆนะคะ V88 ของเราเปิดทุกวันนะคะมาแวะชมรถสวยๆกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันที่ V88 ค่ะ สาขาลาดบัวหลวงอยุธยานะคะพี่ๆคะอยู่กับแอดมินเปิ้ลนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ใครที่มองหารถยนต์มือสองนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลจัดโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มาทางออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะคะ YouTube นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook ต่างๆนะคะ เรามีส่วนลดให้สำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ 20,000 บาททันทีนะคะสำหรับรถทุกคันเลยนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เงินดาวน์เงินผ่อนนะคะ ของรถคันที่พี่ๆชอบได้เลยนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะว่ามาทางออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ YouTube นะคะ หรือว่าไลฟ์สดนะคะ เราลดให้ทันที 20,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าทางออนไลน์ทุกท่านนะคะ หรือพี่ๆท่านใดนะคะที่อาจจะมาทางหน้าร้านนะคะ ขี่ผ่านมานะคะ แวะเข้ามาชมได้นะคะ หรือว่าอยากได้โปรโมชั่นนะคะ ส่วนลดต่างๆนะคะ สามารถสอบถามกับทางฝ่ายขายของเราได้นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาตามเบอร์ที่เปิ้ลแจ้งด้านล่างไลฟ์สดนี้ให้เลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันเร็วนิดนึงนะคะ มาช่วง 10 โมงเช้านะคะ หนูไม่รู้ว่าพี่ๆอาจจะทำงานกันอยู่นะคะ หรือว่าขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ อย่าลืมนะคะ สวมแมสกันด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยในช่วงโควิดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ หนูพาชมนะคะ โตโยต้า แคมรี่ คันแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หนูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจของ V88 ค่ะสาขาลาดบัวหลวงด้วยนะคะพี่ๆค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาชมนะคะ เป็นคันแรกนะคะของไลฟ์สดนี้นะคะ เป็น Toyota Camry นะคะ เครื่องยนต์ 2,000 cc นะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นตัว G นะคะ หรือว่าเป็นตัวท็อปนั่นเอง วันนั้นนะคะ หนูมาไลฟ์สดนะคะ พอดีไมค์มันติดติดขัดขัดนะคะ พี่ๆค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ วันนั้นหนูได้ลบ ไลฟ์สดไปแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวมา ไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่มองหารถเก๋งขนาดใหญ่นะคะ รถเก๋งครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ ระดับผู้บริหารเลยได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ระดับผู้บริหารได้เลยนะคะ รถเก๋งขนาดใหญ่นะคะฟังก์ชันภายในครบครันนะคะ ใช้งานคล่องตัวนะคะ ขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันก่อนนะคะ ของ Toyota Camry คันนี้นะคะ คันนี้นะคะมาในโทนสีเทาเข้มนะคะ เป็นโฉมปี 2012 นะคะพี่ๆคะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหารถเก๋งขนาดใหญ่อยู่นะคะ ไว้ใช้ในครอบครัวนะคะ เปิ้ลแนะนำได้เลยว่าคันนี้นะคะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ คันนี้เป็นตัว G นะคะ หรือว่าเป็นตัวท็อปนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่ล่างให้กับพี่ๆด้วยนะคะ ฟังก์ชันภายในนะคะ ครบครันแล้วก็สะดวกสบายมากๆนะคะ คันนี้นะคะ หนูบอกได้เลยว่าพี่ๆท่านใดที่ได้ไปนะคะ โคตรคุ้มเลยนะพี่ค่ะโคตรคุ้มเลยนะ เหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ เจ้าของเดียวใช้มาไม่มีช้ำนะคะ ไมล์อยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ไมล์อยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะคันนี้นะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของล้อนะคะยางยังใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ รถวิ่งหลักหมื่นกิโลนะคะ รถปี 2012 นะคะ วิ่งแค่ น่าจะเป็นในกรุงเทพด้วยนะคะคันนี้รถไม่ช้ำแน่นอนนะคะ ใครได้ไปเหมือนรถป้ายแดงเลยนะคะ เปิ้ลย้ำเลยว่าเหมือนรถป้ายแดงจริงๆนะคะ แต่ราคานี่ต่างกับป้ายแดงมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะมีไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ มือเปิดของเขานะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ พี่ๆท่านใดที่อยากดูรถรุ่นไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะ อยากดูอีซุซุแต่งหล่อนะคะ หนูก็มีอยากดูรถเก๋งเดิมๆนะคะ คันเล็กๆ หนูก็มีนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้นะจ๊ะ เดี๋ยวหนูพาชมรอบๆคันก่อนนะคะสำหรับ โตโยต้า แคมรี่ คันนี้นะคะ รถปี 12 นะคะ ไมล์อยู่ที่หลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ หมื่นกลางๆนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวหนูไปเปิดไมล์ให้ดูนะคะ ไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ รถปี 12 เจ้าของมือเดียวใช้มาไม่มีช้ำนะคะ เปิ้ลกล้าการันตีเลยนะคะ รถสวยมากๆนะคะ เหมือนมือหนึ่งป้ายแดงแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาต่างจากมือหนึ่งนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะ พี่ไปซื้อมือหนึ่งนะคะล้านขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวหนูพาชมนะคะออปชั่นภายในนะคะว่า โตโยต้า แคมรี่ นะคะออปชั่นภายในนะคะ โอ้โห สุดๆเลยนะพี่ค่ะสุดๆเลยนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ <coughs> ขออภัยนะคะในส่วนของแผงประตูนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะพี่ๆค่ะ สวยมากๆนะคะ ข้าง ตรงแผงประตูนะคะ มาในโทนสีดำตัดกับสีครีมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัดลายไม้นะคะ สวยหรูมากๆนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ โหมดต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบุหนังนะคะพี่ๆค่ะช่องด้านล่างนะคะใส่เอกสารขวดน้ำต่างๆได้นะคะ ใหม่มากๆนะคะใหม่มากๆนะคะ เหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะหนูย้ำเลยนะคะแต่ราคาต่างกันเป็นครึ่งๆนะคะราคาต่างกันเป็นครึ่งๆนะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะมัลติฟังก์ชันนะคะมีปุ่มโหมดต่างๆอยู่ที่พวงมาลัยนะคะ มีแอร์แบ็กนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวหนูเปิดให้ดูนะคะว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะซูมไมล์นะคะซูมไมล์เห็นไหมเอ่ย แสงเข้า เดี๋ยวหนูขยับให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะพี่ๆคะ ตรงนี้ก็ได้ ไมล์อยู่ที่ 59,997 กิโลนะคะ 59,997 กิโลเมตรนะคะ ไมล์อยู่ที่หลักหมื่นนะคะโอ้โห รถใช้งานค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่ได้ไปนะคะเปิ้ลรับรองว่าเหมือนมือหนึ่งแน่นอนนะคะ สำหรับออปชั่นต่างๆนะคะภายในตัวรถนะคะค่อนข้างที่จะครบเลยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะพี่ๆคะ ในส่วนของ CD เครื่องเล่นต่างๆนะคะระบบแอร์โหมดต่างๆนะคะทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะคะพี่ๆค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะมาตัดมาด้วยลายไม้นะคะสวยมากๆนะคะตรงนี้นะคะพี่ๆสามารถเปิดได้นะคะเก็บของต่างๆได้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะในส่วนของหัวเกียร์ตรงนี้นะคะก็จะมาในโทนสีลายไม้นะคะสวยมากๆนะคะ หรูมากๆนะคะพี่ๆคะคันนี้ใครได้ไปนะคะหนูบอกได้เลยว่าคุ้มค่านะคะคุ้มค่ามากๆนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัดโทนลายไม้นะคะพี่ๆคะ ภาพไม่ชัดกล้องไม่โฟกัสนะคะหนูขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูมาให้ดูราคานะคะราคานะ สำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 529,000 บาทนะคะเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีรถปี 2012 นะคะไมล์อยู่ที่ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ราคาถูกกว่าป้ายแดงนะคะเป็นครึ่งๆเลยนะคะ ราคานี้นะคะคุ้มมากๆนะคะใครได้ไปรับรองว่า ไม่ผิดหวังนะคะพี่ๆค่ะ รถของเรานะคะมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะเรารับประกันให้กันยาวๆเลยนะคะ service ค่าแรงกันไปเลย1ปีเต็มด้วยนะคะ สำหรับในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับเดินหน้าถอยหลังนะคะ ได้เลยนะคะ สบายเลยนะคะพี่ๆขา เบาะหนังสีครีมนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ สามารถปรับได้ด้านนี้เลยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ใช้งานได้ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็ครบครันมากๆนะคะ เดี๋ยวหนูพาชมนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ หรือว่าเบาะผู้โดยสารนั่นเองนะคะ แผงประตูนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ โทนสีเรียบๆหรูๆแบบนี้นะคะ ต้องยกให้แคมรี่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถใส่ของได้นะคะ กระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะพี่ขา <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยด้วยแต่หนูไม่ได้เป็นโควิดนะ ในส่วนของโทนด้านในนะคะ เป็นโทนสีครีมนะคะ เบาะหนังทั้งคันนะคะ เบาะหนังทั้งคันนะคะ กว้างขวางนะคะ แล้วก็นั่งสะดวกสบายแน่นอนนะคะ พี่ๆขา นั่งข้างหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ มีช่องแอร์ด้านนี้นะคะ มีช่องแอร์อยู่ด้านนี้นะจ๊ะ ตรงนี้นะคะ พี่ๆสามารถปรับลงมาเท้าแขนได้นะคะ แล้วก็ วางแก้วน้ำตรงนี้ได้นะคะ สวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหารถเก๋งขนาดใหญ่นะคะ ไว้ใช้ในครอบครัวสักคันหนึ่งนะคะ หนูว่า โตโยต้า แคมรี่ คันนี้นะคะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมนะคะ ในส่วนของ Mazda นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหา รถเก๋งที่ขนาดเล็กลงมานะคะ ราคาเบาลงมานะคะ สำหรับคันนี้นะคะ หนูขอแจ้งโปรโมชั่นนิดนึงนะคะ ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หรือว่ามาทางออนไลน์นะคะ หนูลดให้อีก 20,000 บาทนะคะ จากราคาหน้าป้ายนะคะ แจ้งฝ่ายขายเราได้เลยนะคะ คันนี้นะคะใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตแล้วก็เอกสารของลูกค้าด้วยนะคะ อันนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันเป็นเคส by เคสนะจ๊ะ ในส่วนของคันนี้นะคะเป็นตัว Mazda นะคะ พูดผิดนะ เป็น Mazda นะคะ คันนี้นะ รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเช่นกันนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถเก๋งนะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ เป็นรถปีใหม่นะคะ ราคาย่อมเยานะคะเปิ้ลแนะนำเลยนะคะ แนะนำเลยนะ คันนี้นะคะถ้าเทียบกับป้ายแดงนะคะรถสภาพป้ายแดงแต่ราคา มือสองพี่รถสภาพป้ายแดงแต่ว่าราคานี่คือมือสองนะคะ ราคานี่เบามากนะคะแต่ว่าได้รถปีใหม่ปี 2018 นะคะสำหรับ Mazda 2 คันนี้นะคะเดี๋ยวหนูพาชมรอบๆคันนะคะสำหรับคันนี้นะหนูไม่ได้เอากุญแจมานะคะสำหรับคันนี้นะ พาชมเรียกน้ำย่อยก่อนนะคะใครที่สนใจนะคะอยากดูรูปเพิ่มเติมคันนี้นะคะสามารถ แอดเข้ามาหาเปิ้ลได้เลยนะคะที่ LINE V88 Car นะคะหรือว่าโทรเข้ามาหาฝ่ายขายของเราขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ คันนี้นะคะยางมิชลินด้วยนะคะ ได้เป็นล้อ อันนี้นะคะน่าจะเป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์นะคะพี่ๆค่ะ รถเดิมๆสภาพสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้อยู่ที่ 400,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะส่งสบายๆเลยนะคะลูกค้าค่ะ สามารถยืดอายุการผ่อนได้ถึง 7 ปี 84 งวดกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหา รถยนต์มือสองอยู่นะคะมองมาที่ V88 Car ของเราได้เลยนะคะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถกระบะเราก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็น อีซุซุ เดิมๆ อีซุซุ แต่งหล่อๆนะคะ เราก็จัดให้กับลูกค้าได้นะคะใครที่อยากได้ อีซุซุ ลงล้อนะคะจัดทรงหล่อๆนะคะเราก็มีนะคะเดี๋ยวเปิ้ลมาไลฟ์สดให้ดูวันหลังนะคะวันหลังนะ วันนี้นะคะมาไลฟ์สดในส่วนของ โตโยต้า แคมรี่ คันนี้ให้กับพี่ๆได้ชมกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะสามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ อย่างที่เปิ้ลแจ้งนะคะว่ารถของเรานะคะรถสวยนะคะแล้วก็มีรับประกันหลังการขายทุกคันนะคะพี่ๆค่ะหมดกังวลเรื่องการสวมซากเลยนะคะเพราะว่ารถที่เรานะคะเป็นรถปีใหม่ไม่น้อยนะคะไม่มีรถที่สวมซากเข้ามาขายกับลูกค้าแน่นอนนะคะมีเล่มพร้อมโอนนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะคะเราพร้อมโอนให้เลยนะจ๊ะ ส่งเสร็จนะคะลูกค้าสามารถโอนเล่มได้ทันทีนะคะไม่ต้องกลัวว่าลูกค้าส่งไป6ปี7ปีนะคะจะกลับมาโอนเล่มได้ไหมนะคะเปิ้ลแนะนำนะคะแล้วก็บอกตรงนี้เลยว่าเต็นท์เรานะคะได้มาตรฐานแน่นอนนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะในเรื่องของการโอนเล่มเลยนะคะ มีรับประกันหลังการขายนะคะอย่างที่เปิ้ลแจ้งนะคะก็คือรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะตอนนี้นะคะเรารับประกันหรือว่ายืดอายุให้กับลูกค้าถึง1ปีเลยนะคะฟรีค่าแรงช่างนะคะ service ดูแลกันยาวๆเลยนะคะจากช่างผู้ชำนาญงานของ V88 Car นะคะ เต็นท์ของเรานะคะ เดี๋ยวเปิ้ลขอแจ้งพิกัดนิดนึงนะคะ ว่าพิกัดเต็นท์นะคะเผื่อพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ผ่านมาแถวนี้นะคะ หรือว่าดูมาทางออนไลน์แล้วอยากเข้ามาหาพวกเรานะคะ สามารถมาได้ที่ถนน 340 นะคะกม.ที่ 35 นะคะ อยู่เส้นกรุงเทพสุพรรณบุรีนะคะ เราอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ พี่ๆท่านใดที่อยู่ในโซนลาดบัวหลวงนะคะบางบัวทอง สุพรรณ ชัยนาทนะคะ วิ่งผ่านเส้นนี้นะคะ สามารถแวะเข้ามาชมรถสวยๆกันได้นะคะ พี่ๆต่างจังหวัดท่านใดที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมานะคะ เรามีบริการนะคะ จองออนไลน์นะคะ พร้อมส่งรถถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะคะของ V88 Car นะคะ เปิ้ลฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ ทางช่องทางต่างๆนะคะของ V88 Car นะคะ เพราะว่าทุกแชร์ของพี่นะคะ มีความหมายกับพวกเรามากๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ อย่าลืมนะคะ ที่สนใจรถยนต์มือสองนะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะคะ สามารถออกรถกับเราได้นะคะ เงินไม่ผ่านบัญชีไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ แม่ค้าแม่ขายตลาดนัดนะคะ เปิ้ลย้ำตลอดเลยว่าออกรถได้นะคะ ออกรถได้นะคะ พี่ๆค่ะทำนาทำสวนทำไร่นะคะทำกี่แปลงนะคะ สามารถทักเข้ามาหาเราได้นะคะ ปลูกมันปลูกเผือกนะคะ ตัดอ้อยนะคะ ตัดฟืนนะคะ ทักเข้ามาเลยนะคะ V88 Car ของเรานะคะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เลือกรถกับเรามั่นใจได้เลยว่า พี่จะต้องมีรถกลับไปสวยๆแน่นอนนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลแจ้งเบอร์โทรนะคะ ฝ่ายขายทุกท่านไว้ในคอมเมนต์แรกนะคะ สามารถสอบถามฝ่ายขายของเราได้นะคะ ตอนนี้สาขาลาดบัวหลวงนะคะ มีฝ่ายขาย 3 คนนะคะคนแรกนะคะ พี่จินนี่คนสวยนะคะ คนที่2นะคะ น้องแพรวสุดหวานของเรานะคะ หรือว่าใครที่ชอบฝ่ายขายสวยๆแซ่บๆนะคะ ยกให้พี่จิกกี้เลยนะคะ สามารถพูดคุยสอบถามรายละเอียดกับฝ่ายขายของเราได้ทุกคนนะคะ ยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่านนะคะ เวลาเปิดปิดของเต็นท์นะคะ8:30 ถึง 17:30 นะคะหรือว่า 5:30 นะคะพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ผ่านมาแถวนี้นะคะ แวะเข้ามาหาพวกเราเถอะนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ แวะเข้ามาชมก่อนว่ารถของเราสวยจริงไหมนะคะการันตีหรือว่าโปรโมชั่นเป็นอย่างไรนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลขอจบไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ เพจของ V88 Car สาขาลาดบัวหลวงด้วยนะคะ ถ้ามีตรงไหนติดขัดด้านใดนะคะหรือว่าพูดจายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เปิ้ลยินดีน้อมรับคำติชมนะคะ ในการไลฟ์สดต่างๆนะคะ ขอบคุณทุกๆการเข้ามาชมด้วยนะคะ วันนี้เปิ้ลขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ